โลโลโทโรโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม RIDE ภาคห้ากันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเนื้อเรื่องต่อนะครับผมนั่นก็คือเราจะเล่นเป็นโหมด เจ็ดร้อยซีซี Naked Bike นะครับผมนะก็จะมีกี่สนามเนี่ยสี่สนามนะครับผมถ้าเกิดว่าเราชนะเหรียญทองหมดเลยนะครับเราจะได้ วาย แซด เอฟ อาร์ วัน เอ็ม ปี สองพันยี่สิบ มาด้วยนะครับ เอ ไอ ระดับ Easy สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแข่งกันตอนกลางคืนซะด้วยโอ้โห ฟิลฟราวฟิลฟราว เอ๊ะสนามนี้ Time Attack เหรอ อ๋อ เฮ้ยไปแข่ง Time Attack ก่อนดีไหมขอไป Time Attack ก่อนเลยแล้วกันนะครับรถที่เราใช้นะครับเป็น โตรโน่หกร้อยนะครับผมจากอาพิเลียนะฮะมันแต่งได้เท่าไหร่อ่ะไม่เกินสี่แปดเก้าเอาเบรกแต่งไม่ได้เหรอเขาบอกว่าไม่ให้ config unsubscribable current event นึกว่าจะแข่งแบบแต่งได้นะครับผมที่ไหนได้แต่งไม่ได้นะครับแต่งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมแข่งมาอย่างนี้แหละนะครับไป let's go ด่านนี้จับเวลานะครับผมอ่า คายาลามิ <laughs> อ่านอย่างนี้ป่าวว่าสนาม <laughs> ขำตัวเองว่ะ <laughs> มาทุกคนแข่งจับเวลาครับดูซิว่าเราจะผ่านหรือเปล่าครับสนามนี้ ไปครับพร้อมลุยพร้อมลุย โอเค Naked Bike นะครับคันนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกือบแหกโค้ง ยาวไปยาวไปยาวไป อ๋ออย่างซิ่งอย่างซิ่ง สับสี่สภาพนะครับผมเราต้องได้หนึ่งนาทีห้าสิบห้าวินะครับ ถึงจะได้เหรียญทองโอ้โหค่อนข้างยากอะผมว่า ผมว่ามันค่อนข้างยากเลย โอเคเราเน้นชัวร์ดีกว่า เราเน้นเข้าโค้งชัวร์ๆนะครับ อ่าไป โอเค มาโอเคครับค่อยๆไปนะครับผม เราเน้นชัวร์ดีกว่า ถ้าเกิดไปแหกโค้งเดี๋ยวจะ ไม่ดีเอานะครับ ไปซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย อ่ะตรงนี้เบรกนิดนึงครับทางโค้งทางโค้ง โอเค เสียงเร้าใจดีว่ะคันนี้ นี่โหมีท่อตด ปรุประปรุประ ไปครับ ห้าสิบวิแล้ว <laughs> ยังไม่ถึงครึ่งสนามเลย จะได้ไหมเนี่ยเหรียญทอง โอเค โอ้สนามมันมีขึ้นเนินด้วยว่ะ เอาเรื่องจัดจัด โอเคครับโอเคครับ เบรกเนียนๆ มา ยาวไปยาวไป หนึ่งนาทีกว่าแล้ว ผมว่าไม่น่าจะทันว่ะ น่าจะได้ประมาณเหรียญทองแดงนะครับผม โอ้ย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  โอ้ยโดนบวกเวลาเลย โดนบวกโดนบวก โอเคโอเคโอ้ยตรงนี้แหกโค้ง ไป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  ไม่น่าทันนะห้าสิบห้าวิเนี่ย ต้องระดับเซียนแล้วล่ะถึงจะได้เหรียญทอง เราไม่เซียนครับ เราเอาแค่เหรียญทองแดงก็พอแล้ว ไป เดี๋ยวไปครับ ได้ไหม ชึบ โอเค ได้เหรียญอะไรครับผม บวกเวลาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ได้เหรียญทอง ไอ้ <laughs> เอ้ย งงเลย ได้เหรียญทองเฉย เอางงดีครับ งงดีครับ ผมนี่ยังงงตัวเองอยู่เลย <laughs> ก็ว่ามันไม่ทันนะ ทันเฉยเลย อุ้ย เออ แปลกดีว่ะ <laughs> มาเดี๋ยวเราไปสนามต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม อ่า ลุยลุยลุย อ่า ซูซูกะนะครับผม อันนี้ไปประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ประเทศที่ผมอยากจะไปมากที่สุดเลยนะครับ <laughs> ญี่ปุ่นนี่แบบว่านะ ของขึ้นชื่อมีหลายอย่างเลยนะครับ โดยเฉพาะหนังนะครับผม <laughs> ผมชอบดูหนังญี่ปุ่นนะฮะ เออ มัน มันสนุกดี <laughs> มาครับผม พร้อมลุย ไป แข่งกันตอนค่ำซะด้วยนะ โอ้โห บรรยากาศดีครับ ยี่สิบสอง องศา ไป ยิงยาวไป โอ้โห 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 นี่เข้าเลนใน เข้าเลนใน อุ้ย โอ้โห ไปเบียดเขาเมื่อกี้ นิดนึง นิดนึง ขอโทษครับพี่ ขอโทษครับ โอ้โห มีชนกัน มีชนกัน เอา มีเบียดกัน มีเบียดกัน ไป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  อ่า ว่าไง ว่าไงวัยรุ่น วัยรุ่น naked bike เอามีคนแหกโค้งมาแล้ว <laughs> โอเค เราแซงได้อยู่ ไปไปไป โอเค เราเข้าโค้งแบบชิวๆนะครับ เน้นเนียนไว้ก่อน เออ เบรกแล้วก็เข้าแบบเนียนๆไว้ก่อน ผมว่าการเข้าโค้งแบบเนียนๆมันจะทำให้รถเร็วขึ้นนะ ถ้าเข้าแบบเร็วๆมันหลุดโค้งครับผมไม่ใช่อะไร <laughs> โอเค ไปฮะ อุ้ยน้ำว่าน้ำว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ อ่า เริ่มต้นเกมนะครับ เคเดียมันก็อาจจะปรับ เอ ไอ ให้แบบไม่ได้ยากอะไรมากมายนะ ถ้าเกิดว่าไปช่วงกลางๆเกมเนี่ย ผมว่าน่าจะแบบเริ่มจะมามีเดียมแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น เออ แบบด่านท้ายๆก็จะเจอแบบยาก ยากขึ้นนะครับ อ่า มาศึกชิง Naked Bike เจ็ดร้อยซีซี โอเค โอเค เข้าโค้งดีๆครับ เข้าโค้งดีๆครับ อ่า เนียนๆไปครับผม เนียนๆไปฮะ ตอนนี้เรานำมาแล้วสามวิครับผม ชิวๆไป ถึงจะล้มก็ไม่เป็นไรละ อ่า เสียงมันเร้าใจดีว่ะคันเนี้ย ฟิวฟ้าวฟิวฟ้าวโอ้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  มีกระตุกนิดนึงมีกระตุกนิดนึง เย้ ไปครับ เข้ารอบสุดท้ายแล้วเพื่อน สนามนี้ใช้เวลา ห้าสิบหกวินะครับผมในการขับหนึ่งรอบ ถือว่าไม่ได้เร็ว แล้วก็ไม่ได้ช้า อะไรมากมาย เป็นสนามสั้นๆนะครับ โอเค อ่าชีวิตจริงผมก็อยากขี่บิ๊กไบค์เหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าด้วยความสูงของผมมันไม่ มันมันเตี้ยเนาะคนมันเตี้ย <laughs> มันเขย่งไม่ถึงอ่ะ เออผมผมเคยไปคล่อมแบบ พวกรถ Naked Bike นี่แหละ ขาไม่ถึงครับผมผมร้อยหกสิบห้านะ ต้องเหย่งอ่ะต้องต้องใส่รองเท้าแบบพื้นสูงๆหน่อยแล้วก็เหย่งถึงถึงจะคล่อมรถได้นะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละแล้วแต่คนชอบเนาะ ถึงจะเตี้ยขนาดไหนก็ขี่ได้อยู่แล้วแหละ <laughs> แต่เวลาจอดไฟแดงอาจจะยากหน่อยนะฮะ เย้ ชนะใสๆว่า ฟิลฟ้าจะจัดได้เงินมา แปดพันห้าร้อย นะครับผม เย้ ฟิลฟ้าดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปที่อ่ะปลดล็อก ปลดล็อกสนามถัดไปแล้วด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ให้มันเสร็จก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปกันที่อันนี้ต่อเลยนะครับผมสนามนี้นะครับสนามอะไรเนี่ย วี ไอ อาร์ South Coast จากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผม อ่ะอเมริกาก็น่าไปนะ อยากไปเที่ยวทุกที่แหละนะแต่ตอนนี้ไม่มีตังค์ <laughs> มาครับ การแข่งขัน เจ็ดร้อยซีซี Naked Bike ไปกันต่อครับผม เย้ ยาวไป รถเราแรงอยู่นะ ออกตัวนี่คือแบบดูดิ แซงชาวบ้านเขาเลยอ่ะ โอ้โห รถเรามันขี้โกงปะเนี่ย โอ้ โอ พี ที่เบ่งเลย ไปครับ ไปครับ โอ้โค้งแรกแล้วก็นำแล้วอ่ะ ผมว่าเริ่มเริ่มไม่ค่อยสนุกแล้วว่ะ เอ ไอ มันง่ายไปหน่อย ถ้า เอ ไอ มันยากกว่านี้ผมว่าสนุกเลยแหละ แต่ตอนนี้ผมแหกโค้ง <laughs> มัวแต่โม้ ก็อย่างว่านะครับแรกๆ เอ ไอ มันก็จะยากเอ้ยก็เลยจะง่ายหน่อยนะครับผม โอเคไป อุ้ย เพิ่งเห็นบวก หนึ่งจุดห้า วิเลยเหรอ ตอนที่เราลัดสนามเมื่อกี้แน่เลยอ่ะ ผมเบรกไม่ทันนะครับผมก็เลยลัดสนามมา ไปครับ สนามแบบนี้ขับยากนะ ที่เป็นแบบพวกตัว S อะ โค้งตัว S เล็กๆแคบๆเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบขับยากมาก ไปซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย รอบแรกผ่านไปครับผม ใช้เวลาหนึ่งนาทีสิบหกวินะครับ ไปอย่างซิ่งอย่างซิ่ง โอ้โหเบรกครับผม เบรกครับผม เบรกครับผมอือหือเลยครับผม นี่ขนาดเบรกเบรกก่อนแล้วนะ สงสัยต้องก่อนก่อนอีกอีกอีกนิดนึงอะ เบรกไกลหน่อยนะครับผม โอเค ตรงนี้ก็ไม่ทันอีกแล้ว <laughs> บวกอีกสามวิโอ้โห <laughs> ไม่เป็นไรแต่ว่าเราเรานำมาไกลอยู่ เรานำมาห้าหกวิเลยนะครับผม อ่าโอเค ตรงนี้ไม่หลุดแล้วเว้ย อ่าไปครับ ชิวๆไป อยากจะขับแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งเหมือนกันนะ มันดูสมจริงดีนะครับผมแต่ว่า ขับยากมันมองไม่เห็นถนน ไปฮะ โอเค โอเคตรงนี้เบรก โอ้ยเชนเกียร์มาจนถึงเกียร์หนึ่งเลยเนี่ย ไปยกล้อหน่อยดิยกล้อขึ้นไหม ไม่ขึ้นว่ะ <laughs> โอเคครับรอบสุดท้ายครับผม เราชิวๆไปฮะทุกคนเรานำมาสิบสี่วิ ใช้ได้ใช้ได้ โอเค โอเค โอเคโอเคไม่หลุดโค้งแล้วโว้ย เบรกก่อนไงเบรกก่อนค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อไปโค้งข้างหน้าก็ต้องเบรกก่อนเลย โอเค ไม่หลุดแล้วไม่หลุดแล้ว อ่าโอเคใส่สะอาดใส่สะอาด เป็นไงเฟี้ยวฟ้าว เกิดการเรียนรู้นะครับผมเรียกเรียกว่าเกิดการเรียนรู้ดีกว่า ในการเข้าโค้งโอ้โหมัวแต่โม้นี่เห็นไหม <laughs> อย่ามาตั้มตัวจริงออกมาอีกแล้วแหกโค้งครับผม ไปลุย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  โอ้ตรงนี้เบรกนิดนึง เดี๋ยวหลุดโค้งครับผม ไปโค้งสุดท้ายแล้วเพี้ยน โค้งสุดท้ายแล้วเพี้ยนนะ โอเค โอเคแล้วผมจะไปเร่งในโค้งทำไมเนี่ย ชอบเร่งในโค้งนะนี่ยกล้ออืม วู้ฮู้ <laughs> เย้ อันดับหนึ่งครับผม เฟี้ยวฟ้าวจัดๆนะครับ นี่คือศึกชิงแชมป์นะครับผม Naked Bike นะ Naked Bike อ่าต่อไปสนามนี้ครับผม สนามสุดท้ายแล้วนะครับ ของ playlist นี้นะครับผม Blue Wave Circuit นะครับผมจากประเทศสหรัฐอเมริกาอ่าเราก็เอารถคันเดิมนี่แหละเสียดายมันแต่งไม่ได้ถ้าแต่งได้ก็จะแต่งเบรกสักหน่อยนะครับผม เพราะว่าเบรกมันก็สำคัญเนาะ แข่งกันตอนค่ำๆนะครับอากาศเย็นๆนะ มาครับพร้อมลุยพร้อมลุย สามสองหนึ่งไป โอเค โอ้โห แข่งกันตอนพระอาทิตย์ตกดินนะครับผม อันนี้คือเวลาหนึ่งทุ่มนะ หนึ่งทุ่มประเทศเขาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะโม้มันจะโม้ มัวแต่โม้มัวแต่โม้ไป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  โอ้ยสนามนี้ สนามนี้เข้าท่าดีว่ะโค้งมันกว้างดีว่ะ กว้างจัดจัด ไปครับ ยาวไป หนีเบรกเลย เบรกก่อน โอเค สนามนี้โค้งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นทางตรง ทางตรงให้เราบิดเล่น ไปไปไป โอเค อ่าตรงนี้เบรกก่อนครับผม ใจเย็นๆ มาฮะ เย่ เฮ้ยแป๊บเดียวรอบนึงแล้วเนี่ย รอบนึงใช้เวลานาทีนิดๆนะครับผม นาทีเก้าวิ ไปครับ โอ้โหตอนนี้นำมาสองวิแล้วโอ้โหนำค่อนข้างไกลเลยนะครับผม ชิวๆไปฮะทุกคน โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ขนาดชิวๆนะเนี่ยแหกโค้ง <laughs> เอเบรก อ่า ไปครับผม โอเคเบรก อุ้ยอุ้ยอุ้ย change เกียร์เยอะไปหน่อย ใส่เกียร์หนึ่งล้อปัดเลยเมื่อกี้ ผมปรับ Engine Brake ไว้เลเวลสี่เลยนะทุกคน ก็คือ change เกียร์ก็คือช่วยเบรกนะครับผม ไปไปไป บรรยากาศดีมากเลยอ่ะบรรยากาศน่านอนเล่น ไปฮะ เรายังไม่เจอสนามฝนตกสักทีเลยเนี่ย ผมว่าถ้าเป็นสนามฝนตกน่าจะวิ่งยากอยู่นะ น่าจะเบรกยากอยู่นะครับ จะบอกว่ามันมีคันเร่ง คันเร่งปรับได้ด้วยนะว่าจะเอาแบบ powerful หรือว่าจะขับเป็นถนนเปียก อะไรเงี้ยนะครับ มีให้ปรับด้วยนะ ถือว่าค่อนข้างสมจริงเลยนะครับ เหมือน MotoGP เลยนะ มีให้ปรับรายละเอียดนะครับผม การขับได้ด้วย ไปอย่าไป วู้ฮู้ ว่าแล้วก็อยากขับบิ๊กไบค์สักรอบอ่ะโอ้ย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 อ้าวเปิดไฟสนามแล้วเหรอ โอเค ตอนนี้ทุ่มสิบสี่ครับไฟสนามเปิดพอดี เยี่ยมยอดมากเมื่อกี้มีกระตุกนิดนึงนะครับผมตอนเปิดไฟ <laughs> กระตุกนิดนึงกระตุกนิดนึง โอเคครับผมโค้งสุดท้ายแล้วเพื่อน มา เย่ เอาเอาเอากระตุกเฉยเลยกระตุกเฉยเลย ไป ยกล้อยกล้อยกล้อขึ้นไหมฮึบ ไม่ขึ้นว่ะทุกคน เย่อันดับหนึ่งครับผม ฟิวฟ้าจัดๆเนี่ย ได้มา เก้าพัน กว่านะครับผมตอนนี้เรามีเงินเป็นแสนแล้วว่ะ เย่ แน่นอนครับว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า point นะครับได้ วาย แซด เอฟ อาร์ วัน เอ็ม มานะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับผม ได้รถเจ๋งๆมาอีกคันแล้วนะฮะอ่ะผมแถมให้อีกหนึ่งสนามแล้วกันนะครับผมขอไปสนามไหนดีสนามนี้แล้วกันผมไม่มีรถนะทุกคนใช้รถเช่าได้ไหมอันนี้น่าน่าสนใจนะถ้าถ้าเป็นรถเช่าได้มันก็จะดีมากเลยนะครับขอเป็นรถเช่าหน่อยสิอ่าเป็นคันนี้ครับผม Honda ซี บี หกร้อย นะครับคันนี้ performance point อยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดขอยืมรถไปแข่งหน่อยแล้วกันนะฮะเราไม่มีรถ <laughs> โอเคสนามนี้โค้งเยอะดีครับผมนะแถมให้อีกหนึ่งสนามนะฮะ รับรองว่ามันแน่นอนนะครับผม อ่าพร้อมลุยเลือกยางเยิงได้ไหมไม่ได้สต็อกหมดเลย <laughs> โอเคมา พร้อมลุยพร้อมลุย ไม่รู้จะตามตามเขาทันหรือเปล่านะรถเราเดิมๆมาครับ พร้อมลุยพร้อมลุย ไป อุ้ยเสียงเอาเรื่องว่ะ อุ้ยอุ้ยชนชนนิดนึงชนนิดนึง โอเค ไปครับ ไปครับ โอเค โอเคโอเคแซง เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอาเอาเบียดกันเบียดกัน โอ้ยทางโค้งค่อนข้างเยอะว่ะตรงเนี้ย เอาเบียดกันนิดนึงละ ไปครับ ข้างหน้าเรานักแข่งสเปน เราจะต้องแซงให้ได้ โอเคโอ้โหผมเบรกตรงนี้เลยนะ ผมเบรกไกลๆเลย อ้าวมีเบียดเขา <laughs> ขอโทษครับพี่ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ ผมเบรกไม่ทันเมื่อกี้ โอเค โอเคไปไปไป โอเคไปฮะ โอ้ยสนามนี้ขับมันดีว่ะ มันดูสนามเหมือนจะเล็กๆนะแต่สนามมันยาวอยู่นะ ทางโค้งเยอะดี โอเค ไปฮะ โอเคฮะโอเคฮะโอ้ตรงนี้โค้งโคตรแคบ โอ้ไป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  นี่ลอดอุโมงค์ด้วย โอ้ยเสียงรถในอุโมงค์นี่มันเร้าใจจริง ใจเย็นใจเย็นตรงนี้โค้ง ไปไป โอเคครับ ซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย เราปรับคันเร่งไว้ full นะ เปิด traction ไว้สอง กันยกสี่ เอ บี เอส สี่ นะครับ Engine Brake ก็สี่ เย้ โอ้โห สนามนี้ยาวอ่ะ ค่อนข้างยาวพอสมควรเลยว่ะ ไปฮะ ยังนำอยู่ยังนำอยู่ อ่า แถมให้ครับสนามนี้ โอ้ย สนามยาวมาก นี่เพิ่งรอบแรกนะครับผม ใช้เวลาทั้งหมด สองนาทีกว่านะครับ เย้ โอเค ไปไปยิงยาวไป โอเคครับ ชิวๆไปนะ ชิวๆไป เพราะว่าเรานำเยอะเลย โอเค ตรงนี้โค้งแคบ อ่า ไอ้ผมว่าผมเริ่มจับทริคได้แล้วว่าสนามเนี้ย ผมเริ่มรู้ว่าต้องเบรกตั้งแต่ระยะตรงไหนนะครับ โอเค อ่า เข้าโค้งเนียนๆไปครับ แม่ เสียงมันเร้าใจจริงๆว่ะ เก็บตังค์ซื้อบิ๊กไบค์สักคันดีไหม เอาสัก เอ็น เอส เอ็กซ์ ห้าสิบ อะไรเงี้ย <laughs> ห้าสิบซีซี <laughs> เออ สักคัน สักคัน โอเค มีใครแบบใฝ่ฝันไว้บ้างไหมว่า โตขึ้นผมอยากจะขับบิ๊กไบค์อะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะมีคนชอบอยู่นะ บิ๊กไบค์เนี่ย โดยเฉพาะ เอฟ ซี ผม ไปฮะทุกคน เออ มีใครชอบรุ่นไหนกันบ้าง ลองเม้นบอกกันหน่อยดิ ส่วนใหญ่แล้วผมชอบเป็นรถ sport bike นะครับผม ทรงสปอร์ตแบบพวก ซี บี อาร์ อะไรอย่างเงี้ย วาย แซด เอฟ อาร์ วัน อะไรอย่างเงี้ย เออ ทรงนั้นน่ะ ผมว่ามันสวยดี ไม่ค่อยชอบแนว naked เท่าไหร่ ไป โอเคครับ อ่า เรายังนำอยู่นะ สามวิ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเคครับ เนียนๆไปฮะ สนามนี้ก็โหยาวอยู่เหมือนกันนะ ตอนที่เราก่อนมาเล่นนี่เหมือนเหมือนจะไม่ยาวนะ ขับไปขับมาเออยาวว่ะ โอเค โอเคไปฮะ โอ้ยเร่งเกินเร่งเกิน จะแหกโค้งเอา นี่ ผมสังเกตนะระยะเบรกอะถ้าเราเบรกก่อน apex นิดนึงมันจะพอดีเลยเว้ย ผมว่าผมเริ่มรู้ trick แล้ว เนี่ยเบรกก่อน apex นิดนึงอะ แล้วมันแล้วมันจะพอดีเลย หรือถ้าเรามาเร็วกว่านั้นก็ก่อน apex อีกสักระยะหนึ่งนะครับ อาจจะเบรกสักร้อยเมตรอะไรเงี้ย กำลังดี นี่ผมก็เบรกตั้งแต่ apex เลย เออแล้วเราก็ค่อยๆเข้านะครับ เน้นชัวร์ว่างั้นเถอะ อาจจะไม่ได้เร็วแต่เน้นชัวร์นะครับ โอเค โอเคเนี่ยโหเฟี้ยวฟ้าว เสียดายไม่มีสนามไทยนะ ถ้ามีสนามไทยมันจะแบบเจ๋งมากนะครับผม เออไม่แน่ใจว่ามันมี street race เปล่าวะ เพราะว่าจำได้ว่าภาคสามหรือภาคสี่นี่แหละมันมี street race ด้วยนะครับ ก็คือสนามแบบเป็น ทางปกติอ่ะ ไม่รู้ภาคนี้มีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรออัปเดตหรือเปล่า ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ไป โอ้ยโอ้ยมาเร็วเกินโอ้ยชนไปทีหนึ่ง ขอโทษครับเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจจะชนหรอกนะ แต่มันเบรกไม่อยู่มันมาเร็วเกิน โอเคครับ โอเค อ่าอย่าไปอย่าไป รอบสุดท้ายแล้ว นำมาได้หกวินะครับผม โอเคโอ้โห ลัดป่าลัดเข่ากันเลยทีเดียว ไปรอบสุดท้ายแล้วเพื่อน รอบสุดท้ายแล้วเพี้ยนแล้วเพี้ยน แล้วก็โค้งสุดท้ายแล้วเพี้ยน อ่าโอเค ยกล้อเข้าเส้นชัยเลย อ่าไปครับ เอ๋ วู้ฮู้ วู้ฮู้ อ้าว <laughs> อ้าวเฮ้ยชิบหายแล้วเส้นชัยอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคนึกว่าไม่ทัน โอ้เศษเสี้ยววินาทีครับผมเกือบไปแล้วกู <laughs> โอเคครับอ่ะยามาตั้มอันดับสามเฉย <laughs> โอ้มันบวกเวลานี่หว่าโอ้แพ้เลยครับผม ยามาตั้มอันดับสาม โอ้ไปอืมอะไรของกูวะเนี่ยผมไปพลาดเอง ไม่เป็นไรช่างมันช่างมันถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ <laughs> ไปขับล้มเองอะเมื่อกี้แล้วเราไม่ได้กดย้อนมันโถเสียดายมากเลยอ่ะประมาณนี้ในการครับวันนี้โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับการแข่งขัน เจ็ดร้อยซีซี Naked Bike นะครับผมก็สนุกดีนะครับเดี๋ยว part หน้าเราก็จะมาต่อ พันซีซี กันเลยนะครับผมเป็น พันซีซี Sport Bike นะครับ รับรองว่ามันแน่นอนนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ อี พี นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยละกันนะครับผมที่สำคัญเลยครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย